คนวันจันทร์ก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่ามีวาสนา คลิปดวงรายสัปดาห์ลงทุกวันจันทร์ค่ะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องสามารถกดส่งของขวัญด้านล่างตรงคอมเมนต์ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์นะ คนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์นะ สวยหล่อละมุนนะคะ ในช่วงนี้ไปไหนก็มีแต่คนจับจ้องนะ คนโสดก็จะมีคนมาสนอกสนใจ ถ้าถามว่ามีคนแอบส่องไหมใช่ มีคนแอบส่องนะคะ สิ่งที่คนวันจันทร์ต้องเจอในช่วงนี้นะ คุณอาจจะมีออร่าพุ่งนะคะ ค้าขายดี กำไรเยอะ ทำงานช่วงนี้นะคะ โอ้ รายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือว่าเพิ่งปลดหนี้ได้ ตอนนี้คุณมีสภาพคล่องทางการเงินค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ไปเที่ยวต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนนะคะ มีการโพสต์ลงโซเชียลก็มีคนสนอกสนใจนะ ก็ไม่ถือว่าอวดนะคะ โลกโซเชียลก็ถูกใช้โพสต์ในเรื่องของความสุขซะส่วนใหญ่นะ คนมีความทุกข์ไม่ค่อยโพสต์ถูกไหมนะ ดังนั้นนะคะ ความสุขของคนวันจันทร์ถ้าไม่เบียดเบียนใครอยากทำอะไรทำค่ะนะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในการพบเพื่อนเก่า เพื่อนรุ่น ศิษย์เก่านะคะ คนที่ไม่ได้เจอกันนานเป็นญาติพี่น้องก็ได้นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้พบเจอสนุกสนานเฮฮาไปตามเรื่องนะคะ แต่คนวันจันทร์จะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การที่ตัวคุณต้องไปอยู่ในสถานการณ์คนกลางหรือรับรู้เรื่องของญาติพี่น้องหรือคนอื่นที่มันไม่ใช่ปัญหาของคุณนะ เป็นปัญหาเรื่องเงินเรื่องหนี้สินง่ายๆก็ญาติพี่น้องมีหนี้สินมาขอให้เราช่วยเนาะ หรือว่าเพื่อนคุณญาติคุณนะพี่น้องคุณเนี่ยมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณต้องเป็นคนกลางนะคะ บางคนก็อาจจะถึงขั้น พี่สาวน้องชายญาตินะคะ มี สามีภรรยานะ มี ภรรยามาก <laughs> นะ ก็มีลูกติดพ่อม่ายแม่ม่ายคุณต้องมาเลี้ยงดูหลานต้องมาดูแลต้องมาเคลียร์การทำร้ายร่างกายการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ซึ่งก็ เป็นเรื่องของคนอื่นทั้งนั้น ดังนั้นคนวันจันทร์เองเนี่ย นะต้องวางตัวให้ดีนะคะ อะไรที่เราช่วยได้เป็นเรื่องของญาติพี่น้องเราก็ช่วยนะ แต่ทุกปัญหานะคะ ต้นเหตุอะคนที่มันเป็นต้นเหตุมันต้องแก้นะคะ เราก็ได้แค่ช่วย ประคับประคองนะคะ ในมุมของการที่เรา ไม่นิ่งดูดายนะ อันนี้บอกให้คนวันจันทร์รู้จักปล่อยวางนะคะ แต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงอ่ะจะเป็นเรื่องของปัญหาในเรื่องของมรดกอ่ะ เป็นเงินตกเบิกทำนองนี้นะคะ แล้วก็ ความที่ พี่น้องอ่ะรักกัน แต่พอมีเรื่องเงินแล้วเนี่ย พอเป็นเรื่องเงินมันก็จะมีการเอาเปรียบนะ คนนี้ได้มากกว่าคนนี้ก็พยายามคุยนะคะ พยายามคุยก่อนนะ อย่าคิดไปเอง บางคนพอ ไม่คุยกันนะคะ มันก็จะคิดไปเอง เป็นเรื่องบาดหมางใจในครอบครัว เรื่องของมรดกที่ดินอะไรแบบนี้ที่มันจะมีเข้ามา ก็ขอให้คนวันจันทร์นะคะ วางใจให้เป็นปล่อยวางให้ได้นะ เพราะว่าคนวันจันทร์เองก็มีความสุขอยู่แล้ว ตัวคุณไม่มีปัญหาหรอก ปัญหาเนี่ยมันจากคนอื่นทั้งนั้นค่ะ ถูกไหม